ทันทีที่ผ้าคลุมถูกดึงออกเสียงแฟลชจากกล้องนับร้อยก็สาดส่องไปที่เวทีทุกสายตาจับจ้องอยู่ที่รถคันหนึ่งรถ ที่ไม่ใช่แค่การเปิดตัวแต่เป็นการประกาศว่าพลังของ AMG ยังคงอยู่ และพร้อมจะเขย่าโลกยานยนต์อีกครั้ง นี่คือ Mercedes AMG 63 รุ่นใหม่ล่าสุด ผลงานที่ AMG เทหัวใจ และจิตวิญญาณทั้งหมด ลงไปเพื่อสร้างรถที่เป็นได้ทั้งสุดยอดแห่งความหรูหรา และเครื่องจักรแห่งความเร็วที่ไม่มีใครเทียบได้ ภายนอกคือภาพลักษณ์ของนักล่าที่พร้อมจู่โจมกระจังหน้า Panamericana Line ซี่แนวตั้งขนาดใหญ่ ถูกขยายให้กว้างขึ้น เสริมด้วยโครเมียมสีเข้ม เพื่อเพิ่มความดุดัน ช่องดักลมด้านหน้าขนาดมหึมาทำงานร่วมกับระบบรีดลมตามหลักอากาศพลศาสตร์ไฟหน้า amg Digital Light ให้ลำแสงคมกริบ พร้อมฟีเจอร์ฉายสัญลักษณ์บนพื้นถนนล้ออัลลอย AMG ขนาดใหญ่ พร้อมยาง สมรรถนะสูงเติมเต็มภาพลักษณ์ของรถที่พร้อมลงสนามแข่งได้ทันที ใต้ฝากระโปรงคือหัวใจของสัตว์ร้าย เครื่องยนต์ V8 Twin Turbo 4.0 ลิตรที่ถูกจูนให้มีกำลังมากกว่า 600 แรงม้า และแรงบิดมหาศาลทำงานร่วมกับระบบ Mild Hybrid 48 โวลต์ที่ช่วยเสริมแรงฉุดทันทีเมื่อคุณแตะคันเร่งผลลัพธ์คือการพุ่งทะยานจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาเพียงไม่กี่วินาที และความเร็วสูงสุดที่พร้อมทะลุ 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบไร้ความปราณี ระบบขับเคลื่อน 4MATIC ช่วยถ่ายทอดพลังลงพื้นอย่างมั่นคงไม่ว่าคุณจะเร่งบนทางตรง หรือเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีด AMG Speed Shift เปลี่ยนเกียร์อย่างฉับไวและแม่นยำ จนคุณรู้สึกว่ารถกับคนขับกำลังคิดไปพร้อมกัน เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ห้องโดยสารคุณจะได้พบกับโลกอีกใบเบาะ AMG Performance หุ้มด้วยหนัง Nappa และ Alcantara โอบกระชับสรีระ เพื่อให้คุณมั่นใจแม้ในโค้งความเร็วสูง พวงมาลัยสปอร์ตหุ้มหนังแท้พร้อมปุ่มปรับโหมดการขับจอแสดงผลคู่ MBUX ประกอบด้วยหน้าจอคนขับขนาด 12.3 นิ้ว และจอกลางขนาด 11.9 นิ้วที่แสดงข้อมูลสมรรถนะ และควบคุมทุกระบบได้เพียงปลายนิ้วสัมผัส ระบบกันสะเทือน AMG Ride Control สามารถปรับความนุ่ม แข็งได้อัตโนมัติตามสภาพถนน และสไตล์การขับระบบเบรกคาร์บอนเซรามิกมอบพลังหยุดที่แม่นยำ และมั่นคงแม้ขับด้วยความเร็วสูง แต่สิ่งที่ทำให้ Mercedes AMG 63 รุ่นนี้พิเศษที่สุดคือการผสมผสานระหว่างพลังอันดุดัน กับเทคโนโลยีล้ำสมัยอย่างลงตัวมันไม่ใช่แค่รถสำหรับการขับ แต่มันคือประสบการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าทุกวินาทีบนพวงมาลัยคือการครอบครองพลังแห่งตำนาน และนี่ไม่ใช่เพียงการเปิดตัวรถคันใหม่ แต่มันคือการยืนยันว่า AMG จะยังคงเป็นชื่อที่ทำให้หัวใจของคนรักความเร็วเต้นแรงไปอีกหลายทศวรรษ